บนเวทีคู่นี้มวยหญิง
นายกอยู่ไหมครับนายกไซมูลครับ
เออ
เอาอ้าว
น้ำเงินมีบ่ค่ะน้ำเงิน
นี่ครับตัวแทนมารับแล้วนะครับ
บ่มีบ่มีบอกแล้วบ่มีล่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพ นี่คือคู่ดุเดือดได้รับถ้วยดุเดือดจากท่านนายก วิรสันเราไปนะคะ คู่ของณัฐพงศ์กับแฟรงกี้นะ ยินดีด้วยค่ะ บนเวที ครับจะสิเห็นอย่างเนี้ยน้องพี่น้อง เพชรหัวหน้ามหาพนาเพชรหัวหน้ามหาพนาอ่าผู้ต่อสู้เก็บมากครับ เพชรหัวหน้ามหาพนา
มาดูครับนี่ครับเพชรน้องวิวทอใบเพชรครับ จากไหยองตาลสุมนะครับ ตอนนี้ก็ท่านรองใบทอใบเพชรนะครับ สิริโฉมนี่จากคำนกหอนะครับ อ่าป้อนน้ำถอดมงคลเรียบร้อยครับมาลุ้นกันครับมวยหญิงครับ เพชรน้องวิวครับท่านรองใบทอใบเพชรทีมงานชอภูทรครับน้ำเงิน ไหยองกับคำนกหอครับมาเจอกันคู่นี้ สามยกนะครับ
อ้าวใหญ่ก็สามละเออก็ถือว่ารุ่นใหม่ นี่
หลังคู่สำคัญนะครับมาลุ้นกันครับ ตอนนี้ถึงคู่สิบสามนะครับไล่เรียงไว้ตอนนี้ยี่สิบคู่ครับหลังคู่ถ่ายทอด ก็เหลือมวยอยู่ประมาณแปดคู่รวมคู่นี้ด้วยนะครับ อ่าดูครับเพชรน้องวิวครับแดงครับ ทีมงานทอใบเพชรนี่มวยหญิงเยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบห้าครับ น้องออนทอใบเพชรนะครับจะเจอกับดาวรุ่ง บุญยนต์ฟาร์มนะครับ มวยหญิงคู่เอกหญิงที่ถูกคู่ที่สุดในยุคนี้ครับ
อ่าสามยกก็รู้ผลค่ะ
ที่บ้านหนองยางนะครับอ่าอย่าลืมครับ ชั่งน้ำหนักเช้านะครับ ดาวรุ่งบุญยนต์ฟาร์มกับน้องออนทอใบเพชร ที่วัดบ้านหนองยางนะครับเช้าวันที่สิบห้าครับ ท่านออกไปก็อย่าลืมเอาน้องออนไปชั่งน้ำหนักนะครับ เพชรหัวนามีอยู่ห้าพันห้านะครับโน้ยหินสิทธิ์เสียปุ๊ มีไม่มีมาบอกเก็บมาด้วยนะครับห้าพันห้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เพชรหัวนานะครับ คู่ต่อไปเพชรหัวนามีอยู่ห้าพันห้า โน้ยหินยังไม่เห็นนะครับเก็บมาด้วยห้าพันห้านะครับ
นักมวยก็ขึ้นไปรอไปเตรียมนะครับนักมวย เพชรหัวนากับ หนูหิน ขึ้นไปเตรียมไปรอแล้วก็หนูหินก็ส่งด้วยนะคะ เอ่อห้าพันห้า ส่วนสิงห์โพสี วางไว้หมื่นกับหกร้อย บอลนภาก็เก็บมา
ใจท้องงั้นใจท้อง ไม่น่ายกไปแห้งพอดีเรากินแต่ทอดไข่ งั้นใจท้องใจท้อง ไม่น่ายกไปแห้งพอดีเรากินแต่ทอดไข่ ทอดจะทอดไข่เป็ด
ยกสอง
มานี้มานี้เนี่ย
สองยกผ่านไปนะคะ
คู่ต่อไปขึ้นมานั่งรอนะครับเพชรหัวนา กับหนูหินครับเพชรหัวนามี มาวางมาแล้ว ห้าพันห้าร้อย ครับหนูหินมีไม่มีเก็บมาด้วยนะครับ ห้าพันห้าร้อย ถ้าจะ
ไม่มีก็มาแจ้งนะคะ
ไม่มีก็มาแจ้งด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น สิงห์โพสีบอกว่าตอนนี้มีอยู่หมื่นกับหกร้อยนะครับ ไปเจอกับปอนนภาชอกันช่าง นี่ก็เก็บมาด้วยนะครับ แล้วก็วรีลักษณ์กับเดินชนเล็ก สอสมพงษ์กับธีรวัฒน์เตรียมพร้อมนะครับเพชรตาลสูงกับเสมอเทพครับ แล้วก็เพชรศิลากับสุดหล่อ น่าจะส่งท้ายที่เสือดำกับเพชรขุนมารนะครับ
ประกาศเหมือนแป๊บเดียวเนาะ
<laughs> ก็แปดคู่นะครับรวมคู่บนเวทีนะครับ
เหลือแปดคู่พ่อค้าแม่ขายขา หมดชีวิตโก้เสือกแล้วพี่น้องแล้วขอพี่พี่เป็นเสียง อิมิดเสียงนี่ว่าเป็นอย่างที่เติมพลัง อ่ะยกสุดท้ายยกสุดท้าย เอายกสุดท้ายยกสุดท้าย
อ่ารอผลสักครู่ครับกับอาจารย์เพียรมาละครองครับ จากสามชายผู้ให้คะแนนครับ คำตอบสุดท้ายอาจารย์เพียรมาละครองชูมือไปที่ เพชร น้องวิว พ่อใบเพชร อาพระแหวงนวม